Kisu Inu นะครับ กลายเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่วาฬ Ethereum หนึ่งพัน ซื้อเอาไว้ ตั้งแต่เมื่อวานราคาถึงได้มีการ spike เกิดขึ้นเหมือนกับชิบะอินุ มันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
คือ Coin New Moon
มูลไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาถึงเหรียญตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Kisu นะครับ ถึงแม้ว่าราคาจะได้ไม่มีการขึ้นอย่างร้อนแรงเท่ากับ Baby Doge หรือว่าไม่มีการขยับราคาได้ดีเท่ากับ Floki นะครับ แล้วก็ ชิบะอินุนะครับ แต่ในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์มีการ spike ขึ้นนะครับ เพียงเล็กน้อย ฉะนั้นการ spike ขึ้นเกิดจากอะไรนะครับ ในคลิปนี้เราก็มีคำตอบด้วยกัน เขาบอกงี้นะครับว่า Kisu Inu เนี่ย หรือผมขอเรียกว่า Kisu หรือว่าอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้าเกิดสะกดผิดก็ขอประทานอภัยนะครับ ตอนนี้เขาบอกว่าวาฬ Ethereum เนี่ย เริ่มมีความสนใจใน Kisu เป็นครั้งที่สอง ครั้งแรกนะครับในเดือนประมาณเดือนธันวากับมกราคมนะครับ ในช่วงปีใหม่ อ่า Kisu นะครับ ได้มีโปรเจกต์ K ที่เป็นวิดีโอระยะสั้นนะครับ เป็นวิดีโอระยะสั้นนะ ถ่ายเพียงไม่กี่วินาทีนะครับ เราก็เขียนโปรเจกต์ K วาฬก็ได้มีการลงทุนนะครับ มีการช้อน Kisu เพิ่มนะครับ แต่เป็นการช้อนเพื่อกระจายความเสี่ยง คือลงทุนในเหรียญ Matic หรือเหรียญตัวอื่นด้วย และครั้งที่สองนะครับ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับ เนื่องจาก Kisu นะครับ มี อ่า เอ็น เอฟ ที ตัวใหม่นะครับ ฉะนั้น เอ็น เอฟ ที เนี่ยก็เป็นอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ที่วาฬ Ethereum หนึ่งพัน ทำการช้อนแบบเพื่อกระจายความเสี่ยง คือมีการสะสมไว้เหมือนกัน เอาแหละนะครับ เขาบอกงี้นะครับว่า เมื่อเขาวัดธุรกรรมของ Ethereum หนึ่งพัน เนี่ยนะครับ ฉะนั้นมูลค่าเฉลี่ยนะครับ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบจุดหนึ่งสาม ล้านดอลลาร์ และมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่หมื่นหกร้อยสิบห้า อี ที เอช นะครับ สามสิบแปด โทเค็น และ หนึ่ง เอ็น เอฟ ที น่าจะเป็นข้อมูลทางตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าตอนนี้ Kisu นะครับ ติด หนึ่งในสิบ อันดับของเหรียญสายของ Ethereum ที่มีการครอบครองของวาฬเนี่ยมากที่สุดนะครับ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาผ่าน Chainlink อะไรก็ตามนะครับ ที่อยู่ใน chain ของ Ethereum ต่างๆ ตอนนี้ Kisu นะครับ เป็นเหรียญที่อยู่ใน สิบ อันดับแรก และวาฬ Ethereum หนึ่งพัน กำลังให้ความสนใจอย่างมากเลย ฉะนั้น Kisu อันนี้นะครับมี เอ็น เอฟ ที ตัวใหม่นะครับ เอ็น เอฟ ที ก็มีการอัปเดตนะครับว่าเป็นชื่อว่า Kisuverse นะครับ อัปเดตเป็นเวอร์ชั่น ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ตัวนี้ก็มีการอัปเดต ประมาณนี้นะครับว่ามี เอ็น เอฟ ที ตัวใหม่นะครับ มีภาพวิดีโอระยะสั้นนะครับ เพื่อทำให้ บรรดา วาฬเนี่ยค่อยเข้าไปเก็บนะครับ เหรียญนี้ผมต้องบอกเลยนะว่าเป็นเหรียญที่ไม่ได้มีการเก็งเอาไว้เลยนะครับ ส่วนตัวผมผมเก็งไว้ไหมผมเก็งไว้สองพอร์ตเลยนะครับ Kisu เนี่ย นะครับ ถึงแม้ว่ามันไม่ได้เป็นกระแสเนี่ย แต่ผมเชื่อว่าวาฬเนี่ยมีไม่เยอะ นะครับ แล้วก็วาฬมีแค่ตัวใหญ่ๆตัวเดียวเท่านั้น และถ้าเกิด โปรเจกต์มันมีอ่ะแล้วมันมานะครับ ราคามันจะไป และมันจะเป็นเหรียญอีกตัวหนึ่งที่อาจจะเข้ากระดาน Binace นะครับ ในครึ่งปีหลังหรือปีหน้าเลยก็ได้นะครับ ฉะนั้นก็มี เอ็น เอฟ ที World มี เอ็น เอฟ ที ตัวใหม่นะครับ ฉะนั้น Kisu ตอนนี้ราคาก็น่าตกใจมาก คืออยู่ที่ ศูนย์จุดแปด ตัว หนึ่งหกห้าหนึ่ง ดอลลาร์นะครับ ลดลง หกเปอร์เซ็นต์ ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนื่องจากภาวะสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั่นเอง ฉะนั้น เอ็น เอฟ ที ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ทำให้วาฬมีความตื่นเต้น หรือ N หรือ Kisuverse เอ็น เอฟ ที ตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่วาฬเห็นแล้วชื่นชอบมากเลยนะครับ แล้วก็ การเปิด เอ็น เอฟ ที ตัวนี้ทำให้วาฬเนี่ยเข้ามาช้อนเพิ่มนะครับ รอข่าวต่อไปนะครับ ผมคิดว่ามีทุกเดือน เรื่องของ เอ็น เอฟ ที เรื่องของ โปรเจกต์ Metaverse นะครับ โปรเจกต์อะไรที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ย วาฬน่าจะมีการช้อนมาเรื่อยๆนะครับ รอแต่ว่า Kisu เนี่ยจะเป็นอีกเหรียญนะครับที่คนหรือว่าวาฬ Ethereum หนึ่งพัน นะครับ อีกหน่อยมันโตก็จะสลับในการเล่นระหว่าง ชิบะอินุนะครับ แล้วก็ Kisu นะครับ ใน chain ของ Ethereum ไซตามะเนี่ยน่าจะมีการเล่นสลับกันอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อจะทำให้เหรียญเนี่ยมันมีสภาพคล่องนะครับ แล้วก็เติบโตไปในช่วงประมาณ เวลาที่ตลาดคริปโตโดยรวมนะครับ เติบโตขึ้น ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับ Kisu เป็นอีกเหรียญหนึ่งที่อยู่ในกำลังใจของคุณหรือเปล่า คุณกำลังถืออยู่หรือเปล่านะครับ และเราก็หวังนะครับว่า Kisu เนี่ยอาจจะ ทำได้อย่างน้อยที่สุดในรอบเนี้ยที่ ตลาดคริปโตเนี่ยขาขึ้นนะครับ น่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ตัว นะครับ หรือ ศูนย์จุดแปด เอ่อ หก ตัว แต่ส่วนตัวของผมเนี่ย ต้องดูโปรเจกต์นะครับว่ามันทำเสร็จในรอบเดือนนี้หรือเปล่ามีนาเมษา ถ้าทำได้นะครับ อาจศูนย์อาจจะหายสองตัวนะครับ เพราะว่า Kisu เนี่ยไม่ได้ถือตามกระแสนะครับ แต่ถือตามโรดแมพที่เขาวางไว้ ฉะนั้นถ้า อ่าเป็นช่วงจังหวะที่มีคนเก็งกำไรเยอะๆนะครับ ตลาดเนี่ยกำลังพุ่งกำลังดีเลย Kisu นะครับ จะกลายเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่มีแต่การเก็งกำไร อาจจะไม่มีตัวโปรเจกต์อะไรที่ ที่คนยอมใส่เงินเข้ามานะครับ ก็ต้องดูกันต่อไปว่า Kisu จะเป็นยังไง ท่านผู้ชมคิดว่าอย่างไรครับ Kisu จะ go to the moon หรือไม่ ถ้า Kisu สามารถ go to the moon ได้นะครับ ก็ฝากท่านผู้ชมติดตามด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือไลน์กลุ่ม ไลน์กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ก็สามารถทักเข้ามาได้นะครับ เพราะในไลน์กลุ่มเนี่ยมันจะช่วยท่านในการลงทุน ฉะนั้นการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ แต่ถ้าเกิดท่านจะเสี่ยงในการลงทุนนะครับ ท่านสามารถเข้าไปในกลุ่มได้นะครับ ติดตามข้อมูลข่าวสารได้ เพราะเรามีกลุ่ม Kisu ดูนะครับ ก็สามารถทักเข้าไปที่เพจ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้นะครับ และผมมีเหรียญอีกหนึ่งเหรียญคือ Starnet นะครับ เป็นสปอนเซอร์ของเรา แนะนำว่าให้เข้าไปในกลุ่มดู รายละเอียดก่อนแล้วค่อยตัดสินใจในการลงทุนอีกทีนะครับ ก็เน้นย้ำว่า เหรียญ Starnet เนี่ยก็จะช่วยท่านในการลงทุนนะครับ ก็ลองตัดสินใจเอาเองเลยละกันนะครับว่า จะลงทุนหรือเปล่านะครับกับเหรียญต้นน้ำนี้ค้ำประกันโดยชิบะทำให้ราคานะครับก็อยู่ที่ ศูนย์สี่ ตัวประมาณ แปดพัน ดอลลาร์ อุปทานมีหมื่นล้านล้านเหรียญการเผา สามเปอร์เซ็นต์ และธุรกิจที่ เป็น business นะครับที่อยู่เบื้องหลังของเขาเนี่ยก็จะเป็นตู้ทำตู้กดพวกน้ำอัดลมกับขนมมาตามห้างต่างๆนะครับ ออกโดยบริษัทนี้ที่มันเป็นตู้กดกึ่งดิจิตอลนะครับ แล้วก็พวกอีคอมเมิร์ซต่างๆนะครับ และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Kisu นะครับจะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับ Kisu ด้วยนะครับสำหรับวันนี้